ความเดือดร้อนของชาวบ้านในจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ที่ร้องเรียนโรงงานแห่งหนึ่ง มีการปล่อยน้ำมันเสียลงไปในคลองทับจีน ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของชาวบ้าน ทีมข่าวลงพื้นที่บริเวณคลองทับจีนจังหวัดสมุทรปราการ พบคราบน้ำมันสีดำแบบนี้ ที่ลอยปกคลุมเต็มพื้นผิวน้ำชาวบ้านอ้างบอกว่ามาจากโรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งได้ปล่อยน้ำมันเสียมาตามท่อน้ำทิ้งของโรงงาน
ครับ
ซึ่งมีกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณ สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน ที่สุดนะคะ ความเดือดร้อนที่ชาวบ้านบอกว่ามันปวดใจเหลือเกินก็คือ ไปส่งผลกระทบต่อบ่อเลี้ยงปลาของชาวบ้าน ไม่สามารถสูบน้ำจากคลองมาเติมเข้าบ่อเลี้ยงปลาได้ รวมทั้งไม่สามารถสูบน้ำมาใช้ในการเกษตรได้ ตอนนี้ชาวบ้านหลายครัวเรือนค่ะ ได้รับความเดือดร้อนแล้วก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักไปฟังเสียงชาวบ้านกันค่ะ
เราไม่สามารถเปิดน้ำเข้ามาใช้เลี้ยงสัตว์น้ำได้เลยครับผมเพราะว่าสัตว์น้ำเนี่ยมันต้องการน้ำในการลอกคราบแล้วก็ในการเจริญเติบโตมันจะสดชื่นครับเพื่อได้น้ำใหม่
อืม อืม ที่เลี้ยงอะไรบ้างครับ
ก็มีทั้งปลาทั้งปูครับผมรายได้เราขาดนะครับผม
อืม
มันไม่มีรายได้เพราะว่า มันไม่สามารถที่จะเปิดน้ำให้ปลาโตแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ตอนนี้คือทำอะไรไม่ได้เลย
ด้านเจ้าหน้าที่อบต.บางปรากฏก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบโรงงานดังกล่าวนะครับที่ชาวบ้านอ้างว่าปล่อยน้ำมันลงไปในคลองปรากฏว่าตัวแทนโรงงานชี้แจงว่าน้ำมันรั่วไหลลงไปในคลองจริงๆครับแต่ว่าอ้างเป็นอุบัติเหตุนะไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้จงใจจะปล่อยน้ำมันลงสู่คลองธรรมชาติเลยสาเหตุเนี่ยเกิดจากวาล์วมันเสียน้ำมันก็เลยรั่วไหลลงไปหลังจากนี้จะเร่งแก้ไขให้เร็วที่สุดทางตัวแทนโรงงานยังได้ยกมือไหว้ขอโทษชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบด้วยครับ
วาล์วมันเสียค่ะ
อืม
ค่ะ
มันก็เลยทำให้น้ำมันหลุดรั่วออกมาใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ว่าจริงคือเรากักได้เป็นส่วนใหญ่ค่ะที่ออกไปเป็นส่วนน้อยค่ะ
ครับเท่าที่ตรวจ ครับเท่าที่ไหลออกมาเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ตอนนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดค่ะแต่ว่าน่าจะประมาณอาจจะ500 ลิตร
500 ลิตร
ค่ะ ต้องขออภัยจริงๆค่ะต้องขอโทษจากใจเลยเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ว่าการจงใจปล่อยของเสียหรืออะไรทางนั้นคือว่าอุบัติเหตุแล้วก็เราจะพยายาม แก้ไขให้ดีที่สุดค่ะ
ต้นทางองค์การบริหารส่วนตำบลในบางปลากดแจ้งว่า ชาวบ้านในพื้นที่หากได้รับผลกระทบ สามารถที่จะไปดำเนินการแจ้งความที่สภ.พระสมุทรเจดีย์ได้ เพราะว่าอย่างไรเนี่ยโรงงานดังกล่าวก็มีความผิดตามพรบรักษาความสะอาด และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง โดยให้ถ่ายภาพความเสียหายผลกระทบต่างๆ ส่งมาที่อบต.เพื่อบันทึกเป็นข้อมูลไว้สำหรับการชดเชยเยียวยาในอนาคตซึ่งทางโรงงานบอกว่ายินดีจะชดใช้ค่าเสียหายตามความเป็นจริงนะคะ สำหรับใครที่มีเรื่องร้องเรียนมีความเดือดร้อนไร้ที่พึ่ง อยากจะให้เราเป็นกระบอกเสียงให้ inbox เข้ามาค่ะ แจ้งเรื่องได้ที่เพจ MONONews ข่าวโมโนนะคะ
ครับ